โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรามาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นวิธีการดึงเอา URL มาใช้นะครับ ในคลิปก่อนหน้านี้ซันเคยพูดเกี่ยวกับโดเมนและ URL ไปแล้วนะครับ นี้เราจะเอา URL ไปใช้เนี่ย เรามารู้กันครับว่า URL มันทวนกันเนาะว่ามันคืออะไรนะครับ URL คืออะไรครับ เพราะถ้าท่านไม่รู้ว่า URL คืออะไรแล้วประโยชน์เอาไปใช้ทำอะไรนะครับ URL คือตัวนี้ครับ ย่อมาจากคำว่า Uniform Resource Locator ครับ หรือที่อยู่หรือ address ของข้อมูลในโลกอินเทอร์เน็ต คือพูดง่ายๆครับ มันเป็นลิงก์เว็บไซต์ของท่านนั่นแหละ ที่ท่านน่ะจะสามารถนำเอาไปใช้งานได้ ทั้งเอาลิงก์ตัวนี้ไปแปะใน Facebook ใน YouTube ใน Google ใน แทบจะทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการทำเว็บ sale page sale page multi sale page หรือเว็บไซต์เนี่ยสามารถทำให้ท่านน่ะขยายธุรกิจในเรื่องของยอดขายไปได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ถามว่าอย่างนี้เป็นเว็บไซต์นะครับ AS Fiber Net นะครับ ก็ทั้งหมดเนี่ยเรียก URL ท่านสามารถ copy ลิงก์เนี้ย copy นะครับ drag mouse ทั้งหมดนะครับ คลิกขวากด copy นะครับ ไปวางที่ลิงก์เว็บไซต์ของท่านก็ได้ หรือว่าได้ใช้ในการยิง ad ต่างๆนะครับ เพื่อใช้ในการเก็บพิกเซลทำ Google Analytics ทำอะไรเนี่ย โอ้โหทำได้หลากหลายนะครับ โอเค มาดูครับ อันหลังเนี่ยเรียกว่า path ครับ สมมุติบางทีเราทำเป็น sale page นะครับ หรือว่าเป็น multi sale page ตรงนี้เราอาจจะมีหลายอันก็ได้ครับ คือมีหลายหน้าเนาะใน1โดเมนนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เราเรียกโดเมนเนาะ ในโดเมนเนี่ยมันอาจจะมีหลาย path ก็ได้นะครับ ซึ่งโดเมนเนี่ยเราต้องซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นพอเราซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเรามีหลาย path ในเว็บไซต์เนี่ยเราสามารถทำเป็น multi sale page หรือเป็นหลาย ๆ เพจได้นะครับ เพื่อใช้ในการทำอะไรครับ ใช้บางคนเนี่ยต้องการใช้ในการยิง ad ในพวก Google Ad อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้งานเนี่ยในหลากหลายรูปแบบได้ บางทีเรามีหลายสินค้าหลาย products เนาะ โอเค ทีนี้ท่านสามารถเอา copy URL เนี่ยไปใช้ได้เลยเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูกันครับว่าในส่วนของ URL ของเราเนี่ย ใน Wix เนี่ยเรามันเข้าไปยังไงนะครับ ท่านก็เข้าในนี้นะครับ Wix นะครับ ถามว่าท่านเข้า Google ก่อนเนาะ เดี๋ยวกลัวท่านไม่จำไม่ได้เนาะ Wix นะครับ th นะครับ Wix ไทยเนาะเนี่ยครับ ท่านมากดตรงนี้ครับ โอ้ย โทษทีครับ อ๋อ มันจะมีเนี่ยครับ thai.wix ตรงนี้ครับ ให้ท่านคลิกตรงนี้นะครับ thai wix เนาะ โอเค ง่ายมากนะท่านก็คลิกเสร็จปุ๊บนะครับ มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ โอเค นะครับ ก็รอ Wix นิดนึงครับ พอกดปุ๊บ มันจะเด้งมาหน้านี้ทันทีครับ หน้านี้ครับ นั่นคือตัวอย่างที่เราได้สอนไปก่อนหน้านี้เนาะ แนะนำว่าถ้าเกิดท่านยังงงอยู่ฮะแนะนำให้ไปดู คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทีนี้มันจะมีตัวนี้ครับ ท่านเห็นไหมครับ เข้ามาปุ๊บในส่วนนี้มันจะมี URL เลยครับเนี่ยครับ ซึ่งจริงๆ ถ้าเกิดเวลาท่านทำเว็บไซต์อยู่แล้ว มันจะมี URL ให้ท่านอยู่แล้วนะครับ ซึ่งท่านสามารถนำก๊อปตัวนี้ไปใช้ได้ ท่านก็ลองคลิกตรงนี้ก็ได้ครับ คลิกปุ๊บมันจะเด้งออกมาเนาะ เนี่ยครับ เป็นสถาพร EDS Wixsite เนี่ยครับ ตรงนี้ครับเป็น back เนาะ ท่านก๊อปตรงนี้เลยครับ คลิก drag mouse นะครับ ใช้คลิกซ้ายค้างแล้วก็ลากไปทางซ้ายนะครับ กดคลิกขวานะครับ กดคัดลอก แค่นี้ครับ ทันไหมครับ กด drag นะครับ คลิกขวากดคัดลอก จะมี HTTP หรือ ไม่มีเนี่ย บางเว็บเนี่ยบางทีมันก็ให้ใส่บางทีก็ไม่ให้ใส่นะครับ แล้วแต่แพลตฟอร์มที่เราจะไปวาง พอเราก๊อปเสร็จแล้วครับ เวลาเราจะไปวางนะครับ เราไปวางที่ไหนก็ได้นะครับ แนะนำว่าก็อาจจะไปวางในส่งให้ลูกค้าก็ได้ให้ไลน์ใน TikTok ในอะไรก็ตามครับ ท่านเอาลิงก์นี้ไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับท่านคิดว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ในส่วนของการดึงเอา URL เนี่ยมาใช้อ่ะ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าท่านยังไงต้อง Copy URL ไปใช้อยู่แล้ว แนะนำว่าให้ท่านเนี่ย Copy ไปใช้ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าท่านได้ใช้แล้วเนี่ยท่านบอกได้เลยครับว่า URL ตรงนี้ที่ท่านเอาไปใช้เนี่ย มันจะเป็นประโยชน์กับท่านมากๆ เวลาในอนาคตนะครับ เวลาท่านจะไปทำอะไรก็ตามเนาะลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ